เอาเบิดแล้วบัดนี้ยายปวง
ว่าจังได
อันสาวหน่อยเฮากะไล่งานตัวเบิดแล้วบัดนี้สิเอิ้นพระเอกนางเอก
อย่าเป้า
อันไหน
จะว่ากูบอกต่อลองถอยไหมมาพี่ดู
เป็นหยัง
เออเบาซะนี่นี่นะ
โอ้พอดีติ
เออพอดี
อันพยุทธบัดนี้สิเอิ้นเอาพระเอกนางเอกของศิลปินผู้ไทยขึ้นมาขายบัตรได้บัดนี้เอามาเด้อมาเด้อบัดนี้ มาแล้วพอแต่งตัวแล้วๆพระเอกนางเอกมาแล้วป้า
นี่พระเอกนี่นางเอก
จ้า
เบิ่งโลด
นี่พระเอกมาเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
คุณพ่อเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อหลอดค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พระเอก
พระเอกบัดนี้ค่ะ
พระเอกแต่ในอดีตครับ
โอ้พระเอกในอดีตจูงมือกับนางเอกมาคู่กันปะค่ะ
ครับ นางเอกมาคู่กันนางเอกข่อยดีเอานางเอกข่อยเสีย
อันนี้ได้ยืนเพ้อเวอร์เกือบอยู่ดิว่าเห็นตินี่
เออ
อัน
เล่าหูหนวกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะซาเล่าหูหนวก
ให้พระเจ้าคุยกันเรื่องเจ้าหนีข่อยมากข่อยหนีก็
อย่าฝ่าวไปผู้ใดเจ้าหนีเจ้าเดี๋ยวนี้
อีดอน เบิดน้ำงวด
อันเดี๋ยวเดี๋ยวอันมันกระแปลกแปลกอยู่เด้เนาะ
แบบไหน
แล้วเบิ่งทีมงานพระเอกนางเอกศิลปินผู้ไทยยืนช่วยรวยเสไลอยู่นี่
เออ
ยัง
แล้วเบิ่งทีมงานนางเอกสาวหน่อยเอาไปใส่ระบาดผู้น้อยๆตรงนี้โอ้โหน่ะ
เออ
เบ้าเมื่อนตาเนี่ยขอ
ปาด
ฮะ
เจ้าแปลกคือข่อยบ่
แปลกหยัง
แปลกยัง
มาหอนี่บ่มีผู้เฒ่าไหม
บ่มีผู้เฒ่า
บ่มีตัว
ผู้ว่าเป็นหยังจะ
เฒ่าอยู่นี่เด้
ผู้ใดไปไม่ใช่จืนเฒ่าเดี๋ยวนี้
เอาคือว่าจังสัน
มันบ่เท่า
เป็นหยังคือว่าบ่เฒ่า
ยางเขามานี่ข่อยอุ้ยข่อยประทับใจไร
ใส่นางเอกคู่เจ้าหนนะ
เป็นหยังคือว่าเป็นหยังคือว่าบ่เฒ่าบ่ให้มันแล้วก่อน
มันมีแต่สาวน้อย
โอ้ก็เลยบ่เฒ่าเจ้าว่า
นี่เตะนางเอกคู่
อัน
ปาด
คู่นั่นอันนี้คู่นี้
เบื้องหน้ามันคืออีตองอูเถอะ
ตองอูอีหยังเนาะ
หน้าเฮ็ดผู้อยู่อยู่
กูหันหลังไปมิตรยางมาเนี่ยคอนว้อยท่วงว่าสัน
เขาท่วงมา
เงยสวัสดีค่ะคนเลี้ยงช้างป่ะนะหันหน้ามาคะเนี่ย
มายืนเฮียงกันมาด้วย
หันหน้ามาหันหน้ามาที่แรกว่าจะสิท่วงว่าแอนอรดีจะได้อุ้ยเหมือนสวัสดีค่ะครูเอพะนะ จุงกะแซมซาไม่อาบองปูนอนอันเนียงกุบกุบคะเนียบอง
โอ้
ไอ้ยายขแม่ได้ใช่ไหม
เออของแท้ละวัน
เนี่ยมึงด่าเย็ดแม่กูเตี่ย
โอ้ย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิด
อะไรเหล่า
ผมถามว่าคุณยายขแม่ได้ไหมพูดได้ไหม
อ๋อคุณมันถามว่าคุณเย็ดผู้บ่าวขแม่ได้ไหมกูได้หลายเทื่ออยู่ทางตะวันนะ
โอ้ยเข้าใจอะไรผิดเยอะแยะเลยนี่แหละคนอย่างนี้ตายมาหลายศพแล้วพูดอย่างนี้
เห็นบ่
จริงๆ ไปบ้านผมพูดอย่างนี้ตายหลายศพแล้ว
ทำไมนักเลง
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมคนขแมรไปอยู่ไหนมีแต่คนกลัวหมด
ทำไมถึงกลัว
เอ้ากับผมไปอยู่มีเท่าแก่คนหนึ่งเลยผมไปอยู่กับเขา
เออ
ผมไปขอเบอร์เงินเขาเขาโอ้โหกลัวผมอย่างมากเลย
ทำไม
ทำไมเขาถึงกลัว
ผมบอกว่าเท่าแก่เท่าแก่ผมขอเบิกสตางค์หน่อยถ้าไม่ให้นี่ตายหมดเลย
เหรอ
ครับรู้ไหมทำไม
ทำไม
ผมมีลูกซอง
นี่ยังก็
ผมมีลูกซอง ขอเบิกตังค์หน่อยทำให้ตายหมดเลย
โอ้ผมมีลูกสอง
ดังไฟดังไฟขวด
ขาเนี่ยขาเนี่ยขาเนี่ย
เฮ้ย อะไรกันนี่
ไปไกลบ่จะว่า
ไก่แห้ง
ไป
ไปกลับไปสุรินทร์ไป
อะไรวะนี่กูมาทำไมวะนี่
เออไปหาเลี้ยงอ้าวผู้ใดนี่
มาห่อแล้วแนะนำตัวพี่น้องงูจักนะคะพี่น้อง
เอกเอกมึงถามกูตรงนี้หน่อย อะไรลูกซอง กูมีลูกสองคน
โอ้สวงไป
มันบ่ทันให้พ่ออยู่
อันขออนุญาตเด้อทีมงานศิลปินผู้ไทยขออนุญาตอธิบายมุกว่าหันนะ
เออว่า
อันมีลูกสองนี่คือเพิ่นได้ยินว่ามีลูกสองจะได้ปืนนะนะ
เพิ่นมีลูกสองคนห้องก็เฉลยเดี๋ยวนี้อีพอลอด
โอ้ย คนอะไรซอกราวจิบหาย
ทีมงานศิลปินภูไทยรายงานตัวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพ้วดาวค่ะ
โอ้ยอย่าว่าถอดอน
สวัสดีค่ะพ้าวเดือนศิลปินผู้ไทย
เอาแน่นี่ก็ได้ เป้าซุ่มซีซุ่มหาว่าโอ้ยขันเผาเดือนจังซี่น่ะตี
ฮะ
ว่าจะมีบ่อยขี่รถ
เอาเดี๋ยววันนี้มาสองคนในนางเอกน่ะ
ไปเนี่ย
มาหอดหน่อยวันนี้ดาคนสุดท้ายค่ะ
โอ้
วังหนึ่งเครื่องใจคันวังหนึ่งนี่ว่าสาวน้อยมาดีใจหลาย วังหนึ่งว่าสาวน้อยว่าอันวังใครคอยซื้อบัตรมาเบิ่งเลยเด้คันเห็นอีน้อยๆสองคนนั่นกูหันไปล้อมดึกจังไหนมาเตบเสียบไปติมกูชูมา
โอ้ยเจ้า
เจ้าก็เป็นนั่งเปื่อยใส่เขาก็ถามเลยเอาเปื่อยแม่
อย่าไปเว้าบาปแล้วแล้วกับผู้งามปานนั่นล่ะนี่
เว้าบาป คือเว้าคือเฮ็ดบวกตาบถือกกันถือผลแท้
ยายเอ้ยขันโลกนี่บ่มีเครื่องเพชรเจ้าเลยสิบ่งาม
โอ้ยเจ็บปวดเลย
นี่หลีแต่คนหยังใส่เครื่องเพชรละออล่าออกเถอะยาย
ถ้าอยู่สันมันเป็นตาเอาย้อนเครื่องเพชรก้นกระสร้างหัวมันถอ
เออ
โยโกะ
นี่หยัง
อย่าถ่วงดูได้เลยทั่วลงเลยเห็นว่าพระเอกเข็มทั่วลงยันแม่ติ๋มนี่เด้
ผู้ใด
บ่ลงดอก
บ่ลงดอกหามลงฉันได้กูฉาบอ่ะเด้กูบ่ได้กูจักจะคนกูบ่ได้เงินน้ำจักบาทเด้ เมื่อเสียกูสร้างกูน่ะผู้นี้สาบว่าแม่ติ๋มจัดสร้างกูบ่ได้เงินจักบาท ขอสาบ เบาหวานขึ้นแล้วแม่
เศร้า
นั่นล่ะเขาสิสาบเจ้ากับมองนี่ล่ะ
โยโกะ
นี่หยัง
ตูบ่ได้ให้สูมาทวงหมอลำตูเด้
โอ้กระทักทายกันซื้อ
ให้มาคืนมาขายบัตร
ขายบัตร
เออกูอยู่ว่าได้คนเก่งอันนี้ฮะตั้งแต่ไปเฮ็ดดังมากูทวงก็ซื้อกับแซงกูว่าสัน
เฮ็ดดังกระซ้ำนี่แหละ
เฮ็ดดังซ้ำนี่
คันไปเฮ็ดแขวมานี่แห้งคักกูนี่อีก
เฮ้ยมาสิ
ก่อนสิดัดปั้นน่ะกูบอกก่อนเด้อ
ไปหยัง
ดัดสันดานเจ้าของก่อน
ก่อนจะบอกพื้นดัดสันดานเปลี่ยนสันดานเจ้าของก่อนปวง
มันเปลี่ยนมาได้สันดานดิบกูแล้วนี่
ยายปวง
ใส่หนีค่าเลขนั่นใส่หนีสันดาน
โอ้ยกูใส่งวดทนงวดถ่ายมีดอนโลดดอน
อันนี้ไปเฮ็ดจมูกมันละตีนี่
เฮ็ดแล้วล่ะ
ปาดมาขึ้นอันขี่กระขากนอนหมีบเถอะ
มึงอย่าเว่าล่ะกูก็ส่องกระจกนี่ล่ะ เป็นจะได้หนาขึ้นไงมึงเห็นซิลิโคนหมอใดกูถามเนี่ย
อย่าถามหาหมอหมอตายแล้วหมอเดียวกันกับเจ้าบ่แม่นตี
เอาตีกูเห็นหมอแขพังโคนได้ล่ะ
พ่อละแม่น่ะพังโล่งพังโล่งเนาะ
เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะว่าเมนมาเฮ็ดมาให้ตีกันนี่เดียวเนี่ยกระเทยมาโฮมกันต้องสามัคคีกันนี่ใหญ่
เอาอีหลีตี
จะมาหอดจะมาตีกันเรื่องสี่จะน้ำแดงน้ำไหนจะได้ขายบัตรเป็นอยู่หัน
เบิ่งให้ถามแน่มาใส่ชุดคือกันนัดกันไว้บ่นี่
บ่ได้นัดดอกอันนี้นางเอกเขาต้องใส่แบบนี้
อันนางเอก
เออ
สุดเคยเห็นแตนจอบกับจอยอยู่ในทีวีบัดนี้ไม่เห็นจอบกับเสียบ
สุดหามึงยังมีแม่งอย่างสิ้นหลายหลายบางนะ
แม่งกำบี
เอาแม่งกระเบือสิ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ย
จ้า
อันคนกับอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกแต่ว่าตีนเป็นหยังคือผ่าเคี้ยนไว้ข้างนึงจังซี่
ตีนเหยียบเปลือกบักหอยเชอรี่
มันไปลักปลาขอนเขาแล้วเหยียบเปียกบักหอย
ปลาขอนน้ำหัวนา
โอ้ตี
บัดนั้นจะป้าเป็นบ่ายังบทตีสองตีสามกับป้าเป็นงุ่มปลายุกทางอันกลางหนองพุ่น
โอ้แม่นอยู่ดอกแล้วมาเฮ็ดทิพย์กับจังซี่ล่ะ
เออค่ะอันหอดแล้วกะ
ขายบัตรซอย
ขายบัตรซอยกันพี่น้องบัดนี้
พี่น้องกำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้
ครับ
บัตรจักบาทละเฮ้
บัตรจักบาท
วันนี้ถ้าโอนมาก็คือบัตรละ100 บาท
โอ้
100 บาทเลย
นอกจากมือนี้ที่มีทีมงานศิลปินผู้ไทยมาเอเล่ดิ
จ้า
เออก็มีไหมไทยอีก
ไหมไทยมาเต็มวงคือกัน
เดี๋ยว
ฮะ
ศิลปินผู้ไทยมาหยังเกาะ
มาไหมไทยกับมา
โมเมนมาหยังมาน่ะเอเล่
เอเล่
โอ้ยกามามันแต่พี่น้องเขามาเบิ่งเอเล่วันนี้
ครับไฟเอเล่เราเนี่ยคือมาหลาย
มาหลายมาแบบระยะมาแบบกุยไก่แม่ดอนจะปึกหลาย
นี่ที่เขาเอิญแม่ดอน
จ้า
นี่บ่
นั่นละ
ปาดคือไงว่องดูก่อนแท้
อยากพูดจักว่าไปยังจังง่ายดูกูเป็นหนี้หัวหน้าหลายเบิกดูหลายบัดนี้เขาไปเบิกกูก็เลยลักล่องซื่อๆนี่แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็มีกระแสอีกแล้ว
กระแสยังอีก
สิยาย
เดี๋ยว
ง่ายไปใส่อีก
ประทันดอก
เสียดวงเองตัวละ
เสียวงเอง
เออ
พาดวงยังไรเย่
ฝากได้ละฝากซื้อฝากเสียงวงเด้อ
วงไหน
เสียง
ไฮโลติแม่
บ่แม่นไฮโลกูเศร้าเรียนตะโดนแล้ว
เรียนหยังซุมือนี่
เล่นไพ่
ไพ่กันเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้
อะไร
ที่ตั้งวงที่ตั้งวงที่ตั้งวง
ตั้งวงคณะหยังพอ
เสียงไหลลุงลำเพลิน
โอ้ยค่อยเคยเป็นนักร้องค่ายยุเย่
แม่นบ่
เออนัก
วงเฮานี่คัดสรรพิเศษผู้ใดเสียงดีนี่เฮาบ่เอา
เออ
เอามาแม่คนสิได้ยุติได้นางเอกไปได้นางเอกไป
นางเอกยังขาดจุฬาไปซอยใหญ่ในเด้
อก อดน้องกอด
โอ้ยรับเลยรับเลยค่ะจังสิเจ้ารับเลยเออรับโลดจัง
อย่าล่ำเลยถอดล่ำอยู่เวทีนี่แหละ
เออนั่นละ
ดังบ่ดังบ่คันรับไปอ่ะ
ฮะ
ดังบ่
โอ้ยบ่ว่าจะดัง
เบื้องข่อยว่าอย่าว่าเลาะละดันล่ำเลยถอข่อยว่าหลับเลย
ที่
ค่ะ คนฟังนี่นอนหลับไปเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะพี่น้องในนามศิลปินภูไทยค่ะทีมตลกค่ะขอสวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามาทำรัดดีพยุติ
เอารายงานตัวรายงานตัวบัดนี้รายงานตัวอันนี้ซื้อ
สวัสดีค่ะยายดอนจอนจัดศิลปินภูไทยค่ะ
อันนี้คือ
ผู้ขาพระเอกขอดเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ
มีแววสีง่ายสิ
ขึ้นว่าสีง่ายแล้วล่ะ
มาตั้งพี่
สวัสดีค่ะดิฉันสาวโยโกศรีสะเกตกระเทยพระโรดเพโลกเอดเป็ดตะฮิตที่เลีย ความเยี่ยวในสมองความจองหองในสีปากรูดากไม่เคยพากพรหมจารีแค่นั่งขี้ก็เข้าโรงพยาบาล เจ้าของซิงเกิลใหม่จะมาแข่งกับแอนอรดี
เพลง
แอนอรดีผลงานเพลงแบบสาวโยโกซิงเกิลใหม่
ซิงกันยัง
วาบวาบ
เดี๋ยว
น้ำบ่อาบก่อนนะมาในหมู
อันนี้ที่เขาจะเอิ้นโยโกะน่ะนะปาดหัวใจเห็น
บ่เห็นความเป็นอีปุ่นฉัน
ข่อยเบิ้งตั้งหลังข่อยเนี่ยเบิ้งหน้าข่อยว่าเป็นอันนั้นไหม
อีหยัง
เอกชัยศรีวิชัยกินดีมนะไหมน่าจะได้มาคือกันได้ครับเอกชัยพี่น้องกันเตี่ย
หนูอ๋อเลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มตอนนี้
เฮ วเฮว
เป็นอย่างน้าบัดนี้
ลามานะโมอยู่
ผู้ใดขึ้นนาแลเธอ
เอาบ่แม่นอีนาแลเด้
เอาบ่ติ
เบิ้งดีๆเบิ้งดี
โอ้เอาอันวัด
ครับปักลาวัดศิวดลนี่ล่ะ
โอ้คู่กินกับเข็มวัดบ่
ครับ
อ๋อ
มานะโมอยู่
ยังอยู่อยู่ติล่ะ
ๆโอ้ย
เอาบ่แม่นยินข่าวว่าสิย้ายไปซ่านเล่าซะเนาะ
ว่าใหญ่หัวคือเจ้าดอก
อย่าเป็นบอกว่าหลอนเนาะ
เอา
ว่าไงจะไปในวัด
อย่าว่าเพิ่นวันเกิดเพิ่นเด้มื้อนี้
วันเกิดบักลาติ
เขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเห็นบ่หมดมือหมดคืน
โอ้ยสิมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหยังมันพระเอกเงินล้านสิมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหยังคันกูสิกินก๋วยเตี๋ยวกูสิมาไก่ปานนี้ติกูบ่กินอยู่ขอนแก่น
หุบปากบ่กินก๋วยเตี๋ยวจะสิกินหยังมานี่
เอากินแนวอื่น
กินแนวอื่นก็มีโจกก็มี
โอ้โจก
เฮ้ยสิกินลาบเลียดเอาเดี๋ยวนี้เลยบ่
โอ้ยใจเย็นๆนะพระเอกภาพพจน์พระเอกลูก
โอ้ครับ
เดี๋ยวแม่แค่เอง
แม่สิกินหยังครับ
โอ้อันบ่เป็นหยังดอกลูกแค่ลูกถามข้าวแม่ก็ดีใจแล้ว
พระเจ้าบ่มัก
เดี๋ยวนี้พระเอกสาวน้อยบ่คือสมัยตอนเธออยู่ได้ดอน
เอาเป็นจังใด
เดี๋ยวนี้ซุนคิงมาได้นะกูจะบอกให้นะ
คันซุนคิงนี่เปียได้กี่ซุ่มนี่
เลียดย่อย
ว้ายเบิ่งกูเด้อเบิ่งเอากูเด้อบอกจากบ้านแพงวิทย์บ่
ระวังเด้อระวังเด้อ
บ่ได้ย่านเด้อ
รถทั่วเตรียมจอดแล้วเด้
บ่เป็นหยังบ้านกูบ่มีหม่องจอดรถทั่วน่ะคันอยากจอดขี้เครื่องบินมาจอดเลย
เออ
อยากได้แบบนี้ล่ะ
เก่งคักแท้เนาะ
โอ้ยขันบ่เก่งกูบ่ขามฮอดสารคามเด้อ
ปาโธ พอพี่เสียวกลับนั่นอยู่บ่
บ่กลับมาสร้างแล้วมาเลยคนละขั้นไหมอะไรแล้วเอาขายบัตรซอยพี่เสน้องทักทายพระเอกบัตร
อย่ามาส่งตื่นคือแถวัด
ครับ
มื้อนี้บ่อวยพ่อวันเกิดให้เด้
บ่เคยเห็นเจ้างามปัญญาเทือสะดอก
มึงบ่เป็นกูมาต้องคายออกบ่ต้องมาซูนกูละติสะพ่อก่อนขึ้นเวทีกูเป็นยาบยาบ
เออ เห็นบ่ล่ะ
เฮ้ยเห็นบ่ล่ะออล่าออกคือหยัง
บ่แมนบ่แมนสิเป็นยาบยาบจะได้สูตรบ่ซักจากเทียเนาะ ใส่ในเด้อสามแก้วบวกแก้มกุยให้
เขาย่องว่างามนะเขาบอกท่านจบ เขาเอาเลน
บ้า
อีห่านี่เหลืองว่าสันเนาะ
อุ้ยอย่าแต่กูได้ลื่นเนาะอี
เอาปากกามาวงสิ
โอ้ยรุ่นนี้มันต้องมากาบกากันมาวง นี่เอาตีนเขี่ยอย่างนี้แล้วก็พอด มันเห็ดปวกเนี่ย
กูวงให้เลยว่าไม่สวยเนี่ย
สวยเบิ่งที่หลัก
สวยแม่
อุ้ยแม่อิจฉาเขาแบบนี้ก็ได้เนาะ
เอาเตี๋ย เจ้ากับพ่อแต่งให้มันงามคือเพิ่นแน่เนาะ
งานแบบซ้ำนี้
เตี๋ย
สิแตงจากไหนมันคนละชุดกันเนาะอันนี้ก็ชุดเกี่ยวเข่าเบิ่งในใส่หมวกก็ไม่แต่สิไปเกี่ยวเข่าตัวนี้
โอ้ยบ้านกูไปเซิร์กันกับใส่หมวกดอก
จังอีพวงนี่แจ้งแต่นี่ห้อยมือตายกับบ่งาม
คือกันล่ะกับมึงอย่าเว้าดูหลาย
เอากูไม่ได้ว่ากูแจ้งได้กูกับบ่งามเอกลักษณ์กูจังซี
เออ
กูมีอยู่ผู้เดียวเด้ดอนเนี่ยหาเบิดประเทศกับบ่มีอีกแล้ว
ปวงกับมีผู้เดียวเบิดประเทศนี่
มีหลายอยู่ซุ่มพวงอ่ะนะ
แต่ว่ามันกับบ่เลือนกันเอาเลี้ยงง่ายวงมึงกับกูน่ะ
มันจังดีตัวใหญ่วงคนจังจำได้ดี
ที่
ว่าอยู่วงแต่ละปีแต่ละปีอยู่มา10 ปีกะตันไปนะคือจังพ่อเด้ง่ายดูมันจังปอง
ใส่ละพ่อกันเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ไสอีพ่อแหลมอยู่ทางไหนใส่ละ
นี่ดิมึงว่าผู้ใดสั่น
เอา มาใส่แว่นตางามแท้
อายุวันนังสุขังพะโล
เพิ่นมาพะโลบ่ได้มาพลัง
เออ
สุขังพะโล
พะโลแล้วพ่ออยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
สุขังมันยัง
สุขังก็คือสุขังแปลว่าหยังกูก็บ่ได้
โอ้ตายบัดนี้บ่จักสุขังบัดนี้
มีความสุขกับสุขขัง
สุขีกูฮู้จักอยู่ว่ามีความสุขแต่ว่าสุขขังนี่กูบ่ฮู้
โอ้ย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ซุ่มขังหมาหน่อยนั่นแหม่
เอามันสุขของได้บัดเนี่ยพ่อ
สุขังกับข้าวหลาม
โอ้
ยแมนแมนโอ้ยเฉพาะกูไม่เป็น เฉพาะละเนาะ
เมื่อกี้
โยโกะบอกว่าหัน
โยโกะครับ
ครับ
เบิดตัวเลย
ว่าหันได้รับสวัสดี
ครับผมเอาสวัสดีครับพ่อครับ
เป็นไงล่ะ ครบวงไป
ยังอยู่
ครบไปวงอีสาน
คันพอท่านเต่าซ้ำเจ้าคำว่าหนีได้พอ
เอาปานนั้นล่ะ
นะ
เอาอายุ72แล้วก็หัวจะได้สองวงนี่ล่ะ โอ้ยหมอเนี่ยจะเป็นยุง
เอามาคือกันแต่สองคนที่บาทเดียว ลงมายืนยังไงกันนั่นล่ะ
เออเอา
นี่บ่แม่นสิพ่อเนื้อคู่ที่บาทนี่
เวลามึงซื้ออย่างล่ะ
ตาญาติพอ เพิ่นเลยสิบ่ซื้อบัตร
ที่ว่าจ้าออกครับ
จ้าจ้าอ้อ
ครับ
ว้า
เอาเจ้าออกขายบัตรเจ้าออกขายบัตร
เอาขายบัตรขายบัตร
ขายบัตรเร็ว
เชิญพี่เชิญน้องมา
ครับเป็นซื้อว่าสองจุดนะครับนะครับเด้อ149 100 บาทครับ
เออเห็นป่ะล่ะ149 บาทเท่านั้นครับซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อแล้วว่า
เอาไปอีกไปอีก
แต่ว่ามื้อนี้เหลือบัตรราคา100เดียว เออบอกไหม บัตรละ100บัตรละ100
นะครับผมซื้อว่าสองจุดนะครับเด้อ149ครับ
100เดียวก็ยังมา บัตร100เดียวบัตร100 บาท
สำหรับคืนนี้100 บาท
101 บาทดิ
เออ100 บาทเปล่าไหม
ซื้อว่าอย่างนั้นนะครับเด้อ149นะครับเด้อ
ร้อย
โอ้ยเนาะ
ว่าให้เปลี่ยนทานให้มัน
100 เดียว
ได้เดียวจี
100 บาท100 เดียว บัตรราคา100 เดียว
เอาไหมเอาไหม
อันเดียวจะครับเด้อครับเด้อ
เออ ฮะฮะ
100 เดียวครับ
100เต็มครับ
เออแล้วเออ นั่นแหละจะฟังออกเออพี่น้องครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองกดนะครับบัตรละฮะแม่กี่เห็นบรรดาเลยบัดนี้ ขายแบบน้องแหล
ผมเหรอเอานะครับ
ฮะ
ผมเอาแล้ว
เอาแล้วโอ้เอาน้องแหลแล้วเมียเขา เมียเขาดิน้องแหลน่ะเมียเขาสุดมาได้ดิ
น้องแหลเนี่ย
น้องแหล
น้องแหลนี่แม่นไผ
ไปครับครับครับ
ตานายเนาะ อันเฮากับแปลกแปลกเลยเนาะ
เป็นยังขอด
ไปไล่มองเห็นไล่อันอีหลีเฮาก็ได้
มองเพิ่นกับมองอื่นเพิ่นกับบ่มีมองมีเพิ่นกับบ่เพิ่น วงนี่เพิ่นกับบ่มีคือเฮาวงเฮากับบ่มีคือเพิ่น ดังนั้นแหละเฮากับเปลี่ยนกันอยู่ผู้ละปีผู้ละปีเปลี่ยนกัน
ไปล่าแต่มันมีสุบาน แบบนี้มีสุบานตัว
แมนบอก
แมนมีสุบานมีสุบานนั่นล่ะ
แมน
โอ้
เอาอย่าลืมนะครับพี่น้องทั้งบ้านกำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์นะผมสำหรับมื้อนี้ซื้อบัตรโอนเงินสด100 บาท
100 บาทเท่านั้น
ศิลปินมากมายเลยสำหรับมื้อนี้
แมน
ศิลปินภูไทย
ไหมไทยหัวใจศิลป์
ไหมไทยหัวใจศิลป์
พุ่นแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามคณะมื้อนี้ปะทะกันเลยพ่อ
ศิลปินรับเชิญ
ศิลปินรับเชิญ
จะอ่อนนอกจาก300,000กับบ่ได้เบิ่งซ้ำนี่
แมนครับ
บัตร100 เดียวนั่งเบิ่งอยู่บ้านอยากจะแตกหมูกระทะกระซื้อมากินอยากกินเรายังกะกินป้อนกับเมียเก๋ๆอยากเซิร์งผัวคนกระโตฮัลโหลมาเซิร์งฉันหน่อย
โอ้ย
มาแบบนี้จะได้
มาคือเบาใส่เจ้าของนี่
แค่บ้านไหนแนวนี้แค่บ้านไหนเป็นแนวนี้
ฮะ แถวอุทุมพรบ้าน
ตองแดงตองแดงพอมึงบ่
เป็นยัง
ไม่ยังนอบานทางไหนอีกนอบาน
พอมึงบ่
ฮะ
ไผล่ะเนี่ย
ซื้อสี
ฮะ
ซื้อสี
ไผซื้อสี
เพื่อได้ซื้อสี
กูมาถ่าโดนแล้ว
ไผซื้อสี
ผู้ใด
ผู้ใดนอบานนี่
ตองแดงตองแดงพอมึงบ่
โอ้จำได้แล้วครับนี่
ผู้ใด
จำได้คักคักครับนี่
อยู่มหาธนาไส้นั่นติ เขาไปล่ำแคบๆนั่นติ
เออนั่นล่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
เราบ่พ่อเราโทษซื้อดอกกูไปสำรวจแล้ว
แม่นบอก ตานาย
อีหลี
หันมาบอกกับพระเอกคอยเนี่ย บุ้ยยืนอยู่บักโดนจื้อลูกจื้อเต้าบ่ได้วะนี่
เอาติ
จำบ่ได้บ่พอเขาเคยอยู่น้ำกันอยู่ไหม
โอ้ยพอว่ามันได้ทาไปรถมันสั่ง
สร้างว่าแต่เขาคือซาว่าเจ้าตายแล้ว
โอ้ย
เขาซาซื่อ
ซาซื่อๆบ่ ไม่ไงจืดผู้หนึงเขาแข่งซาว่ารถเหยียบเราอยู่ใส่ผู้หนึ่ง
รถบ่ท่านเหยียบ
ตี
แขวหัวก็ออก
ตี ปาดพ่อบ่ได้พ่อกันตั้งแต่พูดข่อยมาคืนฮอดเจ้าหลายแต่พ่อ
ตอนใดขอดตอนใด
ตอนพูดเลย
คิดฮอดตอนใดคิดฮอดพ่อนั่น
คือฮอดตลอดเวลาล่ะแต่ว่าข่อยหักบ่มีเบอร์เจ้าซื่อ
อ้า
คนกินหอดกันจะได้จังบ่มีเบอร์
เอาบ่มีเบอร์กันยังวะ
เอาให้แล้วเอาให้แล้ว
เขาเอิ้นสอรอคิดฮอด
เอาให้แล้วแต่ว่าหางโทรศัพท์เปลี่ยนดูดู
ขอดผู้ใดว่าพ่อตาย
ฮะ
ผู้ใดทราบว่าพ่อตาย
เอาก็คอยนี่เดี๋ยวว่าอยู่นี่เจ้าถามหาไผ
เอามึงว่าให้กูตายซะ
เขาคือซาว่าเจ้าตายแล้วค่ะดอกคอยนอนหายยุบเป็นเดือนพูน่ะ
ตราบใดชีวิตนั่งอยู่บ่ทันตาย
นี่
แม่นบ่
ใจบ่ขาดบ่ทันตายมื้อใดใจขาดมื้อนั้นจังสิตายแม่นบ่
เนี่ย
เขาว่าหยังก็
เราทนอีหลีเด้ทนคักทนแน่บ่แม่นธรรมดา
แม่นติ
ว้าวขอดโอ้ย
เป็นจังได
อยากให้ตัวมาเห็นว่าน้ำท่วม
อุ้ยเป็นจังไดเรา
น้ำท่วมบุ้งอยู่โกสุมเนี่ย
อยู่โกสุมนั่นบ่
พาลูกพาเต้าขึ้นไปนั่งตรวจปวดอยู่เทิงเงินไม่อยู่ปลายไม่พร้อมเด้
ปานนั่นติพ่อ
อีปอบเมืองอันนั้นท่าญาติกูซื้อ
เอาบ่แม่นเจ้าบ่พ่อ
บ่
โอ้ยขอยตกใจเบิด
โอ้ยข่อยละคิดน้ำมาสั่นโอ้ยพ่อใหญ่กูสินั่งกูจังไดเนาะ
พี่น้องก็อยู่หันพี่น้องทั้งจ่าทั้งหมู่อยู่หัน
อ๋อ
โอ้จ่าทหารบ่พ่อ
อัน
บ่แม่น
จ่าหยังล่ะ
จ่าตำรวจกับพ่อแม่น
จ่าหยัง
จ่าฝูง
อันพ่อ
แม่ยังอะลูก
อันเลี้ยงบังไฟนี่เจ้าเศร้าเหรียญไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเล่นชูแนวแนวเล่น
เจ้าจื้อได้บ่งวดนึงไปจูดบังไฟละไม่กองเฟี้ยงกับเจ้าเห็นไหม
อย่าบอกความเก่าความหลังกูจะตายคนมาดีกับมาใหม่ปลาอยู่ข้าง
เออ
ถอดเอ้ย
เป็นจังไดพ่อ
แม่นบ่ได้เล่นบังไฟเห็นเขาดังไฟโคตรโหดหุ่นก็ดีใจ
แม่นติ
ว่าแต่เห็นควัน
ก็ได้เห็นควัน
เห็นเขาสูบยาหุ่น
ดีใจแล้ว
สูบยาควนเกี่ยวงอนนี่ป้า
เออ
มาคือนอนดีแท้
นั่นเป็นจังซั่น
แม่นไว้เอามายืน
นั่นนั่นยัง
ระวังหัวหัวไป
มันเนาะ
เอายืนเฮี้ยงกันไว้
เอาว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่ยังมันนี่
พี่น้องผู้เบิงอยู่ทั้งบ้านเด้อ
ว่าจังได
ภาพนี้อาจเป็นภาพสุดท้าย
เอา
ที่พี่น้องสิได้เห็นเพิ่น
ขอด
ฮะ
คือของสั้น
ก็ว่าตัวเนาะอายุ
พอได้นี่พอได้นี่
พ่อกะสร้างแล้วพ่อ
ครูบาอาจารย์นี่น่ะนะ
คือว่าสันเจน
โอ้ยเป็นจังไดเนาะ
ไปสิไปก่อนพ่อมาโอชมกันดูพ่อ
โอ้ยเนาะ
ไปให้มันแล้วมันทั่วซะพ่อลูกสิสืบนอแท่แนวดอก ไป
โอ้ย
ไม่ยังทำอะไรตาย
โอ้ไปหลายคือยานตายแท้น้อเจ้า
เขาหมอลำนะ
คนเฮาไปได้น้อสิมาสอยยืน
ขึ้นยากเนาะพ่อ
เพิ่นมาขายบัตรเด้ว่ามันสิมาตายใช้เวทีจังได๋
นั่นแหละ
เอ้าผมมีหน้าที่ขายก็ขายไปตัว
เดี๋ยวนี้พี่น้องอยู่ 4,300
พี่น้องท่านได้ซื้อบัตรไป 4,300 คน
ซื้อบัตรเรายัง
ว่าแต่ 2,000
บัตรราคา 100 บาท
นั่นแล้ว
มื้อนี้ทีมงานของพ่อหลอดทีมงานของพ่อวี่มื้อนี้คนศิลปินมาหลายผู้หลายคนคือว่าเหลือเฝ้าสำนักงานอยู่2 คนหนึ่งพอ
เหลือสำนักงานอยู่2 คน
นั่นมื้อนี้ยกทีมใหญ่มาพี่น้อง
น่ะ
นะครับ
เหลือแต่แม่ครัว
เออเหลือแต่แม่ครัว
โอ้ย สนุกกิน
โอ้ย ก็บอกมาซอยแม่นุ่ยแน่นอน
แม่ครัวสนุกกินมื้อนี้บ่มีผู้ใด
เพราะว่ามื้อนี้มาเบิดวง
เออ
มาประมาณ 70 คน
ปาด
อีก 200 คนไปตากเขาอยู่บ้านอยู่บ้านมา
เออ
ยังสินำมาอีกอยู่
ยังสินำมาอีกอยู่
สองคนตากเขานั่นน่ะ
เออ แต่ว่าหาหม่องเขาบ่ได้ พากันไปพุ่น สำนักงานเก่าพุ่นเดี๋ยวนี้ ไปกะลงไปพุ่น
พ่อ พ่อ พ่อ